AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ดิฉันนางสาวบุษราวรรณขวัญเพชรค่ะนักวิชาการประมงปฏิบัติการจากสำนักงานประมงจังหวัดสตูลค่ะ สำหรับหัวข้อที่จะพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องโครงการเสริมสภาพคล่องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งปีสองห้าหกห้าระยะที่หนึ่งค่ะซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะสงสัยว่าโครงการนี้มันมันดำเนินการไปแล้วนี่แล้ววันนี้มันมันมีอะไร มีการรับสมัครเพิ่มเติมไหมหรือว่ายังไงนะคะก็จริงๆโครงการนี้ค่ะตอนนี้ก็มีการดำเนินการโครงการอยู่นะคะเป็นระยะที่หนึ่งซึ่ง โครงการนี้ค่ะก็จะมีระยะที่สองไหมก็ต้องรับฟีดต้องลองดูว่า feedback ของระยะที่หนึ่งเป็นยังไง นะคะก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ ก็ก่อนที่จะเริ่มในในส่วนของรายละเอียดโครงการนะคะ ขออนุญาตแทนตัวเองว่าวอนะคะก็ part ของวอในวันนี้ก็ขออนุญาตกล่าวถึง ที่มาที่ไปของโครงการนิดนึงนะคะในส่วนของโครงการนี้ค่ะเกิดขึ้นเนื่องจากสถานการณ์ของกุ้งทะเลในประเทศไทยอะค่ะมีแนวโน้มที่ลดลงจากในช่วงปีที่ผ่านมานะคะทำให้มีผลผลิตอาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการ การผลิตแล้วก็การส่งออกหรือว่าการในส่วนของการผลิตที่ผลิตออกมาแล้วอาจจะไม่ตรงตามความต้องการของตลาด หรือห้องเย็นอาจจะไม่สามารถรับความสั่งซื้อล่วงหน้าได้ทำให้ประเทศไทยอะค่ะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันให้ในตลาดโลกให้กับประเทศคู่แข่งค่ะ ก็กรมประมงก็เลยมีแนวทางในการ แก้ปัญหานะคะในการฟื้นฟูผลผลิตกุ้งทะเลของประเทศไทยก็คือโครงการนี้ก็จะเป็นโครงการเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรพี่น้อง ผู้เลี้ยงกุ้งในในประเทศไทยอะค่ะ เพื่อให้สอดรับกับนโยบายนโยบายของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูการผลิตกุ้งทะเลโดยเร่งด่วนนะคะแล้วก็ให้ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งที่ประสบความสำเร็จแต่ยังขาดเงินทุนในการ เงินทุนหมุนเวียนในการเพาะเลี้ยงค่ะในการประกอบอาชีพค่ะ ซึ่งสำหรับโครงการนะคะก็ จะมีการสนับสนุน ในส่วนของค่าลูกพันธุ์กุ้งค่ะจะได้รายละไม่เกิน แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของค่าอาหารกุ้งทะเลแล้วก็ปัจจัยอื่นๆนะคะซึ่งเกษตรกรที่สมัครที่ผ่านเข้าร่วมโครงการแต่ละรายอะค่ะก็จะได้ เงินกู้ ไม่รายละไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อหนึ่งรอบการผลิตค่ะซึ่งสำหรับเกษตรกรหนึ่งรายอะค่ะก็จะกู้ กู้ได้ ไม่เกินสามรอบการผลิตค่ะภายในสองปีนะคะแต่ไม่เกินระยะเวลาของโครงการค่ะ ซึ่งอพอมาดูในส่วนของข้อมูลสินเชื่อเกษตรกรจังหวัดสตูลค่ะ ในจังหวัดสตูลนะคะมีเกษตรกรที่ผ่านการพิจารณาโครงการทั้งสิ้นยี่สิบสามรายค่ะกรอบวงเงินกู้ทั้งหมด สิบล้าน สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ในรอบการผลิตที่หนึ่งนะคะมีเกษตรกรทำสัญญากู้กู้เงินไปเรียบร้อยแล้วจำนวนสิบเจ็ดรายค่ะซึ่งอาจจะมีบางรายที่ผ่านเข้าร่วมโครงการแต่ได้สละสิทธิ์โครงการไปนะคะเนื่องจาก แจ้งมาว่าเหมือนตอนนี้ราคา ราคาขายเอ่ยแล้วก็ต้นทุนการผลิตอะไรที่มันสูงเกินไปอาจจะไม่คุ้มกับการลงทุนในตอนนี้ก็อาจจะพักบ่อไปก่อนค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของรอบการผลิตที่สองค่ะตอนนี้ก็ทำสัญญาแล้วก็มีการดำเนินการเลี้ยงกุ้งไปแล้วจำนวนสิบรายค่ะตอนนี้ก็ทางประมงก็ได้เข้าไปติดตามการเลี้ยงแล้วก็ มีบางรายที่ที่จับผลผลิตไปแล้วด้วยนะคะก็ ตอนนี้ก็จะเหลือ รอบการผลิตที่สองบางรายแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเข้าสู่รอบการผลิตที่สามซึ่งเป็นรอบการผลิตสุดท้ายนะคะของโครงการระยะที่หนึ่งค่ะ อย่างอย่างที่จะกล่าวไปเบื้องต้นนะคะมีโครงการระยะที่หนึ่งแล้วจะมีระยะที่สองไหม ถ้าตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงกรมประมงนะคะอยู่ในช่วงของการรับ เหมือนเรียกได้ว่าเป็นข้อเสนอแนะหรือว่าเสียงสะท้อนจากจากเกษตรกรในโครงการนะคะว่า จากระยะที่หนึ่งนะคะเรามีปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างจากการดำเนินโครงการอันนี้ก็ที่ที่ได้รับ ได้รับ feedback มาจากของสตูลนะคะก็จะมี เหมือน ข้อที่หนึ่งอะค่ะจะเป็นการติดตามชำระหนี้ของเกษตรกรอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปัญหาของของตัวเจ้าหน้าที่กรมประมงเองนะคะซึ่งจริงๆของจังหวัดสตูลนะคะเรียกการติดตามชำระหนี้ เรียกได้ว่าจริงๆไม่ได้ไม่ได้ติดตามยากมากนักอาจจะมีบางรายที่อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคในการเลี้ยงหรือว่าการจับที่ล่าช้าทำให้อาจจะมีการชำระหนี้ที่ที่ล่าช้าออกไปแต่ส่วนใหญ่อะค่ะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ ชำระเงินเงินกู้ได้ตรงเวลาแล้วก็ติดตามติดตามได้ง่ายแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ อีกสามข้อก็จะเป็นในส่วนของ Feedback ที่เกษตรกรได้ได้ได้ส่งมาให้ทางประมงอะค่ะว่าเหมือนระยะเวลาในการชำระหนี้คืนของเกษตรกรเนี่ยค่ะในโครงการมันอาจจะตึงจนเกินไปเหมือน พอเหมือนตัวอย่างเช่นเหมือนของกุ้งขาวอะค่ะ ในกรอบระยะเวลาของโครงการคือ ให้ระยะเวลาห้าเดือนนับตั้งแต่วันที่ลงนามในสัญญา ซึ่งหลังจากที่ถ้าห้าเดือนหนึ่งวันอันนี้ก็คือไม่ได้แล้วหลังเพราะว่าเหมือนเงื่อนไขในในโครงการนะคะเขาจะกำหนดว่าแค่ภายในห้าเดือนเท่านั้นหลังจากนั้นก็คือถ้าคุณต่อให้มีการชำระเงินคืนก็จะโดนตัดสิทธิ์ในโครงการซึ่งสำหรับเกษตรกรก็ก็จะรู้สึกว่ามันมันตึงจนเกินไปถ้ามีการปรับเปลี่ยน อ่า อันนี้อันนี้ทางประมงก็ก็จะรับข้ออันนี้ส่งให้กับทางกรมประมง ในในส่วนกลางอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือที่เสนอแนะมาก็จะ เหมือนกับการ ยืดหยุ่นระยะเวลาเพราะว่าเกษตรกรบางรายในระยะเวลาห้าเดือนถ้ามันเกิด เลี้ยงกุ้งแล้วมีปัญหาอาจจะต้องลงล็อตใหม่แล้วต้องยืดระยะเวลาออกไปอีกอาจจะให้เวลาเกษตรกรชำระเงินคืนหลังจากที่จับกุ้งไปภายในสิบห้าวันแล้วถึงจะค่อยตัดสิทธิ์โครงการอะไรประมาณนี้ก็ก็เดี๋ยวทางประมงก็จะรับ feedback ส่วนนี้แล้วก็ส่งส่งเรื่องไปยังทางกรมประมงอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็มี ในเรื่องของจำนวนรอบการกู้ต่อเกษตรกรหนึ่งรายอาจจะน้อยเกินไปอันนี้ก็มีมีบางท่านแจ้งว่าถ้าได้กู้สัก สี่ถึงห้ารอบในในสองหรือสามปีนี้น่าจะดีกว่าเพราะว่าจริงๆ feedback ของตัวโครงการนะคะก็ก็ถือว่าค่อนข้างดีเพราะว่ามีเกษตรกรหลายท่านก็แจ้งว่าโครงการถือว่าเป็นโครงการที่ดีเพราะว่าเป็นโครงการที่ สนับสนุนเงินทุนที่ปลอดดอกเบี้ยถ้าชำระเงินภายในระยะเวลาที่กำหนดเช่นกุ้งขาว ชำระภายในห้าเดือนหรือกุ้งกุลาดำชำระภายในเจ็ดเดือนก็จะไม่มีดอกเบี้ยคุณกู้ห้าแสนก็ชำระแค่ห้าแสน ก็อันนี้ถ้า feedback ก็คือถ้าสามารถกู้ได้มากกว่าสามรอบการผลิตก็น่าจะดีกว่าน่าจะดีกว่าค่ะน่าจะแบบช่วยสนับสนุนเกษตรกรได้ทางหนึ่ง แล้วก็อีกอีกข้อหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของเงื่อนไขเงื่อนไขของโครงการที่ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ อย่างที่บอกอะค่ะก็คือเหมือนเหมือนของโครงการระยะที่หนึ่งที่ เช่น ข้อที่ระยะเวลาการชำระหนี้คืนนั้นมันตึงเกินไปเพราะว่าเหมือนในคู่มือคือระบุมาเลยว่า ต้องระยะเวลาห้าเดือนเท่านั้นหรือเจ็ดเดือนเท่านั้นสำหรับของกุ้งขาวก็ถ้ามันมีการปรับเปลี่ยนได้กรณีที่เกิด เหตุฉุกเฉินขัดข้องอะไรของสำหรับเกษตรกรก็อาจจะให้มีการยืดหยุ่นได้สักสักสักเล็กน้อยนะคะเช่นเหมือนสำหรับถ้าสมมุติเกษตรกรที่ชำระคืนไปแล้ว ชำระคืนไม่ทันภายในเวลาที่กำหนดถ้ามีห้วงเวลาให้เหมือนเปิดโอกาสให้เขาได้ได้ได้มีได้มีโอกาสในการเดี๋ยวชำระคืนเหมือน ถ้ากำหนด ห้าเดือนแล้ว ชำระไม่ทันอาจจะต่อเวลาไปให้อีกสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันในการชำระคืนก็อาจจะขอขอยื่นกู้ในครั้งต่อไปได้อะไรประมาณนี้นะคะก็อันนี้ก็จะเป็น feedback หรือว่า ข้อเสนอแนะที่ทางประมงนะคะได้รับมาจากเกษตรกรหลายๆท่านค่ะ ก็ ตอนนี้ก็วันนี้ก็เรียกว่ามามาอัปเดตข้อมูลสำหรับตัวโครงการให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้ได้ทราบข้อมูลกันนะคะในส่วนของระยะที่สองถ้าจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นยังไงเดี๋ยวทางประมงก็จะประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ มีท่านท่านใดมีมีคำถามสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้เลยนะคะ
แล้วกรณี